สวัสดีครับ VlogTheToon ฮะห่างหายไปนานมากนะครับ แต่วันนี้เป็นวันสำคัญของชาวทูนอาร์มี่ทุกคนครับ ก็คือนัดชิงคาราบาวคัพที่เราจะเจอกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวผมจะไปร่วมงาน Come On The Toon ด้วยนะครับ ที่พี่เป๊ป กับพี่จอนจัดงานร่วมกันนะฮะในช่วงหัวค่ำแต่ว่าผมติดภารกิจพากย์ก่อน ก็เดี๋ยวพากย์เสร็จประมาณค่ำๆแล้วเดี๋ยวจะตามไปสมทบกับแฟนๆทุกท่านนะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปงานเดี๋ยววันนี้ใน vlog ผมจะพยายามถ่ายบรรยากาศเอามาฝากทุกท่านกันแล้วกันว่าภายในงานบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็บทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคงจะได้ติดตามชมกันนะฮะ
แล้วเราก็มาอยู่กันที่ G Village Studio ลาดพร้าว 18 นะครับ ผมมาถึงงานประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แต่ถือว่าบรรยากาศในงานนี่ก็คึกคักมากๆแล้วนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ ในช่วงแรกนี่ก็จะเป็นกิจกรรมของการแจกของรางวัลของเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ใจดีที่มาสนับสนุนงานนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกร ในส่วนของ FISC ด้วยนะฮะหนึ่งในสปอนเซอร์ใจดีของงานนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิวมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ควักทุนส่วนตัวแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีที่มาร่วมงานด้วยนะฮะ ก็ต้องยินดีกับคุณป๊อปด้วยนะครับที่ได้เสื้อจากผมไปนะฮะ ช่วงต่อมาก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยก็คือฟุตบอลคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศนะฮะ ซึ่งบรรยากาศก็ถือว่าสุดยอดมากๆตลอดทั้งเกมนะแต่ผมไม่ได้มีโอกาสถ่ายในช่วงที่ทำประตูได้เพราะว่าบรรยายในเกมนะฮะแต่ก็จะมีภาพบรรยากาศในช่วงท้ายเกมที่บันทึกเอาไว้เป็นการส่วนตัว ส่วนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองไปชมกันเลยนะครับ
ชอนน้องรักมาแล้วชอนน้องรัก โอ้ยเฮิร์บโอ้ยเดินคอนเทนต์อีกแล้ว โอ้ คนพ่อคนแม่มึงไอ้เว้นคนเหี้ยอะไรนักหนา8 นาที ไอ้เว้น มึงจะทดจนกว่าลิเวอร์พูลจะยิงได้หรือไงชิบหาย ไม่ล้ำนะเนี่ย เอเลอร์เปิดยาวขึ้นหน้ามา โอ้ยเฮีย หมุนมาลูกนี้เก็บได้มูโน่ ไหลต่อไปทางนี้ซ้ายมี ซ้ายมีวิวล็อกเติมมาสิ วิวล็อกโอ้ตีโดนเคลียร์มาได้เอาลิเวอร์พูลเก็บได้ ดักไว้ดักไว้เตะ เตะล่วงเอาไอ้ล่วงเอาแล้วโดนโต้กลับมาซาร่า เปิดข้ามฟากโดนต้องเก็บได้หวดที่เอ้าขึ้นไปขึ้นไปไปก่อนไปก่อน ไปก่อน ไปก่อน เอาไป
ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ หลายท่านก็โห่ร้องดีใจ บางคนก็ร้องไห้แบบผมนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกที่เราเองก็รอคอยมาทั้งชีวิตนะ กว่าที่จะได้พบกับโมเมนต์แบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะแสดงออกมาเป็นแบบไหน ผมว่ามันก็เป็นโมเมนต์ที่น่าจะตราตรึงอยู่ในใจเราไปอีกนานแสนนานเลยนะครับ และที่ทำให้บรรยากาศมันสุดยอดกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าก็คือการได้ร่วมเฉลิมฉลองกับแฟนๆนิวคาสเซิลกว่า 500 ชีวิตที่สตูดิโอด้วยนะฮะ ผมก็ได้เข้าไป ยินดีเข้าไปกอดคอ ใครก็ไม่รู้นะ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะครับ แต่ว่าณโมเมนต์นั้นมันเป็นโมเมนต์ที่ใจฟูอ่ะมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปจับมือกับพี่โทนี่ผมจำได้ไปจับมือพี่โทนี่แล้วรู้สึกว่า พี่รอมานานกว่าผมอีก แล้วก็ร้องไห้กับแกแบบไม่อายเลยนะครับ มันก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่ผมตราตรึงแล้วก็จำได้มาจนถึงตอนนี้นะครับ ซึ่งบทสรุปที่งดงามแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ วันเนี้ย ผมว่าแฟนๆนิวคาสเซิลจะจดจำไป ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ แม้ว่าอาจจะมีแชมป์ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตามมาในวันข้างหน้า แต่แชมป์เนี่ย มันจะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของทูนามี่ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ บทส่งท้ายของคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านนะฮะที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้ ขอบคุณพี่จอนนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่เป๊ปครับที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานนี้ขึ้นมา และที่สำคัญก็คือขอบคุณมิตรภาพดีๆจากพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกัน ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันอีกในวันข้างหน้านะครับ และสุดท้ายขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม VlogTheToon ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสคงได้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทูนทูน